สวัสดีครับ วันนี้ เพิ่งเปลี่ยนน้ำปลาเสร็จครับ แล้วก็ ตกแต่งขอนไม้ใหม่ แล้วก็ เปลี่ยนต้นไม้น้ำใหม่ครับ เอ่อมาถ่ายให้ชมกันครับ เพิ่งเปลี่ยนเสร็จ แล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ Subscribe YouTube เก่ง Channel ครับ เรามาดูปลาด้วยกันไปนะครับ มี มีเสือตอสามตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งมันจะอยู่ตรงตรงตรงรูนี้นะครับ เป็นตัวเล็กหน่อย มันจะแอบอยู่ตรงรูนี้ ผมได้เปลี่ยน ไม้น้ำ ใหม่นะครับ อันนี้เป็นเฟิร์น มันขึ้นอยู่บ่อข้างบ้านนะครับ ไปเก็บมาไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ทน ขนาดไหน แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเฟิร์นอันนี้จะเหมือนที่เขาเอามาใส่ปลากัดกันหรือเปล่า ผมผมไม่แน่ใจนะครับ ก็เลยลองเอามาดู ตอนแรกที่ผมใช้มันเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ มันเป็นไม้น้ำ ผมไม่รู้จักชื่อครับ แต่ผมซื้อมาจากสวน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมพา พามาให้ดูนะครับ เนี่ยครับ มันเป็นต้นเนี้ยครับ ต้นเนี้ย เนี่ย มีเยอะเลย เป็นต้นนี้ นี่ ตอนแรกมันเป็นต้นนี้อยู่ในตู้ปลามังกร ต้องกลับไปดูย้อนไปดูอันเก่าๆ แล้วผมจะถ่ายอันนี้ให้ดู อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูปลามังกรกันต่อครับ เพลินๆ ให้ดูเสือ เสือจิ๋ว เสือจิ๋ว ตู้นี้เป็นตู้สามสิบหกนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ พอดีที่บ้านพื้นที่แคบครับ เลยใช้อย่างนี้ไปก่อน ผมเปลี่ยนน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนี่ย ก็ ดูดออกก่อนครึ่งตู้ แล้วก็ขัดขัดถูถู จนน้ำมันเริ่มสกปรกมากก็ดูดออกครับ แล้วก็ ให้เหลือประมาณสัก สี่นิ้ว เติมน้ำใหม่เข้าไป แล้วก็ไล่เอาน้ำ ดูดออกไปเรื่อยๆครับ เอาน้ำเก่า น้ำใหม่ไล่น้ำเก่า จนเริ่มใสครับ แต่อย่าลืมใส่น้ำยาปรับคลอรีนด้วยนะครับ ผมใส่น้ำยาปรับคลอรีนก่อนที่จะเปิดน้ำใหม่เข้าไปนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆ ใส่แบบแบบว่าพอเสร็จแล้วก็ คือคือใส่ไปแบบ จอดไปสองฝาแล้วก็ดูดน้ำออกไปครับ แล้วสักพักหนึ่งค่อยใส่เพิ่มอีกสองฝา จนน้ำมันหายขุ่นนะครับ แล้วก็ใส่สองฝาสุดท้ายแล้วก็ไม่ใส่รอน้ำรันเต็มตู้เลยครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ